มานี่ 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 มา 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 อ้าว มองกล้องหน่อย เด็กๆ มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อยครับ มองกล้องหน่อยครับลูก อันนี้ตัวจมูกดำนะ อ้าว ตัวพอๆ กันเลย ตัวพอๆ กันเลย เปรียบเทียบกันสองตัว พอๆ กันเลย มาทางนี้ลูก มาทางนี้ มาทางนี้ มา นี่ มาเลย มาเลย เด็กๆ ครับ เด็กๆ ครับ เด็กๆ มาทางนี้ลูก อ้าว เด็กๆ ยืนทางนี้ เด็กๆ ยืนทางนี้ครับ นี่ อันนี้กิ๊กหลอก กิ๊กหลอก